ลายคนนะครับทุกวันนี้หลงกับภาพมายาออนไลน์ สอนความรู้ต้นทุนศูนย์บาทกำไรร้อยเปอร์เซ็นต์ถ่ายคลิปให้คนดู เดี๋ยวดังแล้วก็จะปังแล้วตังก็จะมาเอง หยิบเงินจากอากาศ ไม่ต้องลงทุน คำถามคือแล้วเงินมันมาจริงหรือยังครับ มันอาจจะมีคนทำได้จริงครับ แต่คุณล่ะ คุณมีรายได้จากมันแล้วหรือยัง มั่นคงแล้วหรือยัง หรือแค่โพสต์แล้วรอคนมากดไลค์ อยากเป็นยูทูบเบอร์แน่นอนครับ มันดูเท่มากเลย ใครๆก็อยากดังนั่นแหละ ใครไม่อยากดังล่ะ ผมก็อยากดัง อยากมีคนดูหลักล้าน แต่ความจริงคืออะไรรู้ไหมครับ กว่าจะเปิดสร้างรายได้เนี่ย คุณต้องมีพัน sub ต้องมี สี่พัน ชั่วโมงคนดู มี Shorts สิบ ล้านวิว และที่โหดกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับ มีครบแล้ว คุณยังไม่รู้เลยว่าจะได้เงินเท่าไหร่ วันนี้คุณจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้านอะไรครับ คุณจะทำคอนเทนต์แบบไหน จะสู้กับคนนับแสนที่กำลังไลฟ์สดพร้อมกันยังไงครับ เมื่อไรคุณจะดัง แล้วคุณจะดังได้นานแค่ไหนครับ แล้วถ้าผมบอกว่าคุณไม่ต้องรอให้ดังล่ะ เพราะว่าที่ แอมเวย์ นะครับ คุณเริ่มได้เลย ไม่ต้องมี sub ไม่ต้องมีกล้อง ไม่ต้องจ้างทีม ไม่ต้องตัดต่อคลิปอะไรเลยครับ ไม่ต้องรอให้คนกดไลค์ก่อน ถึงจะเริ่มหาเงินได้ วันนี้ถ้าคุณอยากมีรายได้ หนึ่งหมื่น ต่อเดือน ทำตามแผนครับ แอมเวย์ เขียนไว้ชัดเจน อยากมีรายได้แสน ก็ทำตามแผนครับ มีระบบ มีคนสอน มีทีมงาน มีพี่เลี้ยง และที่สำคัญครับ เรียนฟรีนะครับ ไม่มีคอร์สราคาแพง ไม่มีสอนแล้วเก็บค่าโค้ชไม่มีนะครับ เพราะที่นี่สอนกันฟรีๆครับ มีผู้แนะนำสอน เราอยากให้คุณสำเร็จไปด้วยกันครับ แล้วที่นี่ยิ่งสำเร็จ ยิ่งดังครับ คุณไม่ต้องเลือกว่าจะรวยหรือจะดัง เพราะที่แอมเวย์คุณได้ทั้งสองอย่างพร้อมกันรู้ไหมครับ ยิ่งคุณแบ่งปันโอกาสให้คนอื่น คุณยิ่งกลายเป็นแรงบันดาลใจครับ คุณจะรอให้คนทั้งโลกยอมรับ หรือคุณจะลุกขึ้นมาสร้างรายได้จริง โดยไม่ต้องรอให้ใครคลิกหัวใจ คุณอยากเป็น content creator ที่คนจำชื่อ หรืออยากเป็น income creator ที่เปลี่ยนชีวิตครอบครัวของคุณได้จริงๆครับ ถ้าแค่ดูเหมือนรวยโซเชียลก็พอทำได้ครับ หารูปหาอะไรมาโพสต์ ดูดีครับ แต่ถ้าคุณอยากรวยจริงๆ รวยแบบมั่นคง มีระบบ มีพลัง เป็นมรดกส่งต่อในระยะยาว แอมเวย์คือโอกาสที่คุณควรลองทำด้วยหัวใจครับ ผมคือกัปตันเปาครับ และผมไม่ได้ชวนคุณมาขายฝันนะครับ ผมแค่ชวนคุณมาจับโอกาสจริงๆ โอกาสทองของคนธรรมดาที่คุณสามารถทำได้ สวัสดีครับ